สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 19 ธันวาคมค่ะเราจะมาดูกันนะว่าดวงชะตาของแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ก่อนอื่นค่ะอาจารย์รักษ์นะขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับทางรายการด้วยนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าการพยากรณ์ของดวงคนที่เกิดวันเสาร์วันจันทร์แล้วก็วันพุธกลางคืนเนี่ยวันนี้บอกได้เลยค่ะคุณเด่นในเรื่องของการงานนะโดยเฉพาะการงานจะมีความสำเร็จนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนช่วยเหลือการพบปะกับผู้คนเนี่ยจะทำให้คุณมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะเรื่องการเงินไปได้เรื่อยๆค่ะแต่เรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่ามันมองไม่เห็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังในวันนี้คือเรื่องของสุขภาพส่วนคนที่เกิดวันอาทิตย์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะดวงเด่นในเรื่องของโชคลาภค่ะที่อยู่ๆก็วิ่งเข้ามาหาเรียกว่าส้มหล่นได้เลยรวมถึงการได้รับของขวัญที่ถูกอกถูกใจด้วยนะคะแต่ในวันนี้คุณมีเกณฑ์การเสียเงินให้กับของสวยงามหรือให้กับเพศตรงข้ามวันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะพูดไม่คิดพูดล้อเล่นจนเกินงามเนี่ยโดยเฉพาะกับคนใกล้ตัวนะคะจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยน้อยใจได้สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีน้ำเงินสีครีมสีม่วงแล้วก็สีเขียวส่วนเครื่องประดับนะคะในวันนี้นะอยากจะให้ทุกท่านนะคะสวมใส่เครื่องประดับที่เป็นเครื่องเงินนะคะหรืออาจจะใช้พลอยสีขาวหรือเพชรก็ได้นะคะสวมใส่ติดตัวไว้เลยแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภหรือในเรื่องของการเงินก็ดีเนี่ยนะคะก็มีองค์พระพิฆเนศหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะแล้วก็หลวงปู่สวงแต่ถ้าเราต้องการให้งานเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้านะคะ เราก็ต้องไปสักการะนะคะบูชาหลวงพ่อสมหวังค่ะพระพุทธชินราชนะคะแล้วก็องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช คนที่เกิดในเดือนธันวาคมนะคะหรือเกิดในวันนี้แล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเรานะให้ทำบุญที่เกี่ยวกับข้องกับการไถ่ชีวิตสัตว์ หรือสร้างถาวรวัตถุนะคะจะเป็นโบสถ์เป็นวิหารก็ได้อันนี้ส่งตรงนี้นะบอกได้เลยค่ะคุณจะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะเป้าหมายที่เราวางไว้มันจะประสบความสำเร็จ อย่างมั่นคงนะคะอันนี้ต้องใช้คำว่าอย่างมั่นคงในทีเดียวนะ อาหารจะใส่บาตรก็ดีเลี้ยงพระถวายสังฆทานก็ดีนะคะให้มีผักที่ มีลักษณะของการทอดยอดนะคะไม่ว่าจะเป็นตำลึงยอดผักแม้วนะคะ ผักกระเฉดนะคะอันนี้ได้หมดเลยอันนี้จะเป็นเคล็ดนะว่าเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีคนเป็นหลักให้เราจะมีคนคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของหน้าที่การงานก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดความง่ายขึ้นค่ะ มาดูค่ะว่าเลขเด่นประจำวันจันทร์ที่ 19 ธันวาคม 2565 ในรอบ 17.30 น. ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 2 เลข 3 เลข 1 เลข 7 เลข 6 เลข 8 เน้นไปที่เลข 2 กับเลข 3 ชุดจับคู่ 20 24 25 29 03 43 53 93 ส่วนในรอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 1 เลข 7 เลข 2 เลข 9 เลข 0 เลข 8 เน้นไปที่เลข 1 กับเลข 7 ชุดจับคู่ 13 14 15 16 37 47 57 67 ส่วนในรอบ 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 4 เลข 5 เลข 8 เลข 6 เลข 1 เลข 9 เน้นไปที่เลข 4 กับเลข 5 ชุดจับคู่ 40 42 43 47 05 25 35 75 นะคะ อันนี้ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาเลยนะคะ ของวันจันทร์ที่ 19 ธันวาคม ทุกท่านคะ ปีใหม่ใกล้มาแล้วเนาะนะคะ ได้รับเงินได้รับทรัพย์รับโชคกันไปอย่าลืมนะคะ หาของขวัญให้กับตัวเองบ้างนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีความสุขนะคะ เป็นพลังบวกให้กับชีวิตตัวเราเอง อาจารย์รักขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ แล้วก็มีโชคลาภกันทุกคนนะ พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักทางช่องทาง cme.me วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ